สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงเรื่องการงานและการเงินนะครับ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคมนะครับ ของทุกราศีเนาะ โดยนะครับผู้ที่มาดูเนี่ยให้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ เลือกไพ่ขึ้นมากองหนึ่งนะครับนะตั้งจิตถามว่าเอ่อเรื่องการงานและการเงินในอนาคตเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เป็นอย่างไรบ้าง และต้องพบประสบเจออะไรบ้างนะครับนะให้ให้หลับตาแล้วตั้งจิตเอานะครับ ถามถ้าใครใครคิดว่าตัวเองตั้งจิตทำอะไรช้าเนี่ยให้กดหยุดไว้ก่อนเนาะแล้วก็ตั้งจิตเอานะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันคนอื่นครับอ่านะ สำหรับใครที่ตั้งอธิษฐานเร็วก็ไม่เป็นไรก็กดเล่นไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้คนที่มาดูเนี่ยตั้งจิตอธิษฐานเอาเนาะ นะครับเดี๋ยวมาดูกันเนาะสำหรับผู้ที่เลือกกองแรกนะครับ การงานและการเงินระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบห้าตุลาคมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ สำหรับผู้ที่เลือกกองแรกนะครับ เรื่องการงานการเงินระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบห้าตุลาเนี่ยการงานจะค่อนข้างมีปัญหา มีปัญหาเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็รู้สึกว่าทำอะไรหลายอย่างนี้ไม่ได้ดังใจ หรือว่าก็ทำไม่ทัน มีสองกรณีเกิดขึ้น แต่เพียงแต่ว่ายังโชคดี ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ยังมีเพื่อนร่วมงานช่วยเหลือ ยังมีลูกค้าที่เข้าใจเรานะครับ ถือว่าการงานเนี่ยช่วงนี้ ฉุกลุกฉุกกลางไปหน่อย แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จดี เพราะว่ามันยังไม่มีปัญหาร้ายแรงเกิดขึ้น มันอยู่ในเกณฑ์กลางๆอยู่ ฉะนั้น ไอ้เรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาเนี่ยคุณจัดการเคลียร์ได้นะครับถือว่าเคลียร์ได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แหละ แต่ว่ามันก็ยังผ่านไปได้อยู่ ในเรื่องของการเงินล่ะ การเงินค่อนข้างมีความสบายใจเข้ามา ฉะนั้นช่วงนี้คุณอยากอยากใช้เงินทำนู่นทำนี่ อุ้ยโปรเจกต์เยอะไปหมดเลยเรื่องการเงินนะ วางแผนอนาคตด้วยนี่นั่นก็ระวังนิดนึงเรื่องการเงินนะ ถ้าเกิดเออตอนนี้มันยังโอเคอยู่ แต่ถ้าเกิดอนาคตเนี่ยคุณใช้เงินเกินตัวอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นมาได้นะครับนะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูชุดที่สองนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะไพ่ชุดที่สอง การงานการเงินระหว่าง หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคมเนี่ยครับนะครับของผู้ผู้ที่เลือกชุดที่สองเนาะการงานเนี่ยจริงๆอ่ะคุณสามารถทำได้และทำออกมาได้ค่อนข้างดีด้วยแต่มันแปลกอย่างนึงไม่ว่าคุณจะทำดียังไงเนี่ยจะไม่ค่อยถูกใจเจ้านายจะไม่ค่อยถูกใจหัวหน้างานไม่ค่อยถูกใจเพื่อนร่วมงานไม่ถูกใจ ลูกค้าซะอย่างนั้นแต่จริงๆอ่ะเราว่าผลงานคุณออกมาค่อนข้างดีแต่จะโดนพานซะมากกว่าโดนคนนู้นคนนี้พานใส่ในเรื่องผลงานของคุณฉะนั้นคุณก็ไม่ต้องใส่ใจเพราะคนที่เข้าใจเขาก็มีอยู่นะครับนะช่วงนี้อย่าพยายามเสนอหน้าหรือพยายามทำตัวเด่นมากนะเพราะจะโดนเป็นจุดเพ่งเล็งขึ้นมาได้นะครับในช่วงนี้เนาะ ในส่วนของการเงินเนี่ยการเงินเนี่ยถือว่าก็ยังอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะมีมีเอ่อรายรับเข้ามาแต่ก็มีรายจ่ายออกไปอุ้ยแต่ช่วงเออถึงจะมีรับรายจ่ายเนี่ยที่มันเข้ามาออกไปเนี่ยคุณก็จะมีความกังวลเกิดขึ้นเพราะดันไปคิดถึงเรื่องอนาคตเอ๊ะเงินมันจะพอใช้หรือเปล่ามีความวิตกกังวลในเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับนะ ก็จบการดูดวงไพ่ชุดที่สองเดี๋ยวมาดูชุดที่สามเอานะครับว่าเป็นยังไงต่อไปเนาะ ไพ่ชุดที่สามนะครับการงานการเงินระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบห้าตุลาเป็นยังไงยังไงบ้างเนาะในส่วนของการงานก่อนแล้วกันนะครับการงานหลายท่านหลายๆคนยังยังไม่ค่อยได้ดังใจเท่าไหร่บางท่านบางคนรู้สึกอึดอัดในเรื่องของการงานทั้งที่ว่างานมันก็ไปได้แหละนะครับแต่ว่ามันจะมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดนี้กำลังหางานใหม่อยู่อยากได้งานที่ดีอยากได้งานใหม่แต่ก็ยังไม่มีข่าวคราวเข้ามาค่อนข้างนั่งเหงาและเปล่าเปลี่ยวมากๆเลยในช่วงนี้ส่วนการงานช่วงนี้ยังค่อนข้างนิ่งนิดนึงใครหางานใหม่เนี่ยก็ยังไม่ค่อยได้ดังใจเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของการเงินล่ะเนาะการเงินเนี่ยจะมีจึงถือว่ายังค่อนข้างคล่องตัวอยู่นะครับเพราะคุณมันเกิดจากที่คุณวางแผนเอาไว้ในอนาคตการเงินเลยนะครับทำให้ช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการเงินแต่ว่าคุณก็มีความเสียวๆเหมือนกันว่าอนาคตมันจะพอใช้หรือเปล่าเนาะเงินเท่านี้เนี่ยเนาะนะครับ ก็จบของไพ่ชุดที่สามมาเดี๋ยวมาดูชุดที่สี่เอานะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ มาดูกันนะครับไพ่ชุดที่สี่เนาะการงานและการเงินระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบห้าตุลาคมเป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนของการงานก่อนละกันเนาะการงานค่อนข้างมีปัญหาเข้ามาแต่เพียงแต่ว่าคุณสามารถจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ค่อนข้างดีนะครับนะถึงจะมีปัญหาอะไรเข้ามาเนี่ยเรามองว่าคุณยังเอาอยู่อยู่นะในช่วงนี้ถึงใครช่วงนี้จะมีปัญหาคุณคุณจะจัดการเคลียร์ได้มากๆเลยนะครับ ในส่วนของการเงินล่ะการเงินเนี่ยจะค่อนข้างเออมีปัญหาในช่วงแรกเพราะว่ารายจ่ายเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับคุณจะค่อนข้างรู้สึกว่าเออต้องพยายามเคลียร์แต่ช่วงนี้คุณจะวางแผนการในค่าใช้จ่ายค่อนข้างดีแหละเพราะคุณจะจ่ายอะไรที่เป็นหนี้สินน่ะคุณจะจ่ายไปซะหมดก่อนนะครับคุณจะไม่มีเกณฑ์การเก็บหนี้สินเอาไว้มันทำให้ช่วงหลังจากนี้ไปเนี่ยค่อนข้างเออไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของการเงินเพราะคุณจัดการเคลียร์ปัญหาต่างๆให้หมดแล้วนะครับนะ เดี๋ยวจบชุดที่สี่เนาะเดี๋ยวไปดูชุดที่ห้านะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวไปดูไพ่ชุดที่ห้านะครับ การงานและการเงินระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบห้าตุลาเป็นยังไงบ้างเนาะ ในส่วนของการงานก่อนละกัน การงานสำหรับผู้ที่เลือกชุดที่ห้านะครับ การงานค่อนข้างมีปัญหา แต่ว่าคุณค่อนข้างจัดการได้ ค่อนข้างเคลียร์ มีอะไรหนักๆเข้ามาฉันจัดการฉันเคลียร์ได้ มีอะไรเบื่อๆเข้ามาฉันจัดการจนผ่านไปได้ ฉะนั้นช่วงนี้มันมีความกดดันความเบื่อหน่ายเข้ามาค่อนข้างเยอะ แต่ว่ายังถือว่าคุณยังผ่านไปได้อยู่ด้วยด้วยความสามารถด้วยอะไรต่างๆของคุณเนาะ ในส่วนของการเงินแหละการเงินเนี่ยรายจ่ายเยอะๆนะ บางคนกระเป๋าแฟบเลยอะนะแต่ก็ยังโชคดีอะว่ามันยังยังพอผ่านไปได้อยู่แต่คุณรู้สึกว่าค่อนข้างเครียดในเรื่องของการเงินว่ารายจ่ายเข้ามาค่อนข้างเยอะจังเลยทำไมช่วงนี้เงินมันออกไปเยอะจังมันยังมีความรู้สึกประมาณนี้เกิดขึ้นนะครับ ก็จบการดูดวงเรื่องการงานและการเงินระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบห้าตุลาคมไว้แค่นี้นะครับนะใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า